สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เจอเจอกับตั้มพาเลาะอีกแล้วครับผมกับ อี พี ที่ว่า ซ่อมเองได้บายตั้มพาเลาะนะครับผมมื้อนี้ มาเจอเคสเครื่องซักผ้าเหมือนเดิมครับผมช่วงนี้จะเจอเครื่องซักผ้าบ่อยนิดนึงนะครับ มีเทคนิคดีๆมาแชร์อีกแล้วครับผม มื้อนี้มาด้วยอาการที่ว่า เอ่อ เครื่องซักผ้า บ่มีกำลังนะครับ บ่มีกำลังหมายถึงว่า เวลาเราใส่ผ้าหรือใส่น้ำเยอะๆเนี่ยครับเวลาปั่นเนี่ยมอเตอร์หมุนนะครับ มียินเสียงหมุนอืดอืดอืดแต่ว่า ถังปั่นนี่บ่หมุนครับหมุนอยู่กับหมุนคอยหรือหมุนซ่านะครับ ผิดปกติจากไอ ตอนที่เอาออกมาจากศูนย์ใหม่ๆนะครับตอนออกมาจากร้านนี่คือ ปั่นนี่จะความแรงนี่จะแรงมากเลยครับตอนปั่นนี่นะ แต่คืออาการตอนนี้คือว่า มันจะหมุนซ่าผิดปกตินะครับ โอเคครับคืออาการนี่ก็ เขาก็จะตรวจเช็คทีละขั้นตอนนะครับ ว่าเกิดจากสาเหตุนี้ยังนะครับก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบาตั้มพาเลาะเด้อครับพี่น้องอย่าลืมกดแจ้งเตือนไว้ครับเพื่อที่จะบ่พลาดสาระดีๆและก็เก็บความรู้ในการ ซ่อมเครื่องซักผ้าหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไป เบิ่งอาการกันเลยครับผม มาครับอ่าตากล้องเข้ามาครับวันนี้ อาการ ของถังซักบ่มีกำลังนะครับมื้อนี้เป็น ถังอัตโนมัติของ แอล จี นะครับผม บ่มีกำลังแบบใดเข้าไปเบิ่งกันเลยครับ โอเคครับเราตอนนี้เราใส่น้ำไว้แล้วนะครับ เปิดเครื่องครับผม ตั้งค่า ซัก อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราเดินเครื่องนะครับ ตอนนี้คือมีแค่น้ำนะครับ นี่ครับตอนเบาๆแบบนี้คือ มีกำลังดีอยู่ครับ แต่ตอนต่อไปนี่คือผมจะทดสอบให้เบิ่งนี่ ฝากถึงท่านผู้ชมอย่าเอาไปลอกเลียนแบบหรือทำตามนะครับอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับคือผมจะจับถังไว้นะครับ แต่ว่าเครื่องยังทำงานอยู่แต่ว่าถังบ่หมุนนะครับ มันจะเกิดจากสาเหตุนะครับเนี่ยครับโอเค อ่าเบิ่งที่มือนะครับผมจะจับไว้นะครับ เนี่ยครับ ถังบ่หมุนเลยครับถังบ่ไปเลยครับ แต่ว่าเครื่องยังทำงานอยู่ครับเนี่ย เนี่ยครับปล่อยกับหมุนปกติ เนี่ยครับบ่มีกำลังนะครับ ถ้าใส่ผ้าหนักๆไปเช่นผ้านวมหรือผ้าหยังนี่คือ มันจะบ่หมุนเลยครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวจับให้เบิ่งอีกทีนึงครับผม เนี่ยครับ นี่ครับ นะบ่หมุนเลยครับผม เหมือนมอเตอร์หรืออะไรสักอย่างบ่มีกำลังนะครับ อ่าโอเคครับ ตอนนี้ปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งสาเหตุกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ตากล้องไปอยู่ข้างหลังนะครับ เบิ่งว่ามันเป็นแบบใดนะครับ โอเคครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ตากล้องถ่ายตรงมูเล่ข้างล่างนะครับก้นถังนะครับ เดี๋ยวผมจะจับถังไว้นะครับ ว่ามันสิหมุนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเครื่องก่อนนะครับ ตอนนี้คือผมจับถังไว้นะครับ สังเกตได้บ่ครับว่ามันเกิดจากหยังครับ พอจะจับทางออกหรือยังครับ อ่า ตอนนี้ผมปล่อยนะครับ จะจับปกติ อันนี้ตอนผมจับไว้ครับผม นี่ครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไปแก้ไขกันเลยครับผม ตอนนี้เราก็ทำการ ตะแคงถังเรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะมาเบิ่งว่าสาเหตุที่ว่า ถังซัก บ่มีกำลังเกิดจากหยังนะครับ เกิดจากตัวนี้ครับผม นี่ครับ มันย่อนครับผมเนี่ย ย่อนแบบใดเขาจะฮู้ได้จั่งใดว่ามันย่อน เดี๋ยวผมจะจับ มอลลี่ตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็ลองหมุนมันครับ เนี่ยครับ ตัวนี้หมุนฟรีได้สบายเลยครับ เบามากเลยครับเนี่ย แค่นิ้วสะกิดก็ไปแล้วครับ เนี่ยครับ คือมันยานนะครับ คือสายพานมันยาน นี่คือสาเหตุที่ว่า ถังซักบ่มีกำลังนะครับ หรือปั่น หมุนช้าลงนะครับบ่ได้เกิดจาก ค่าป่าเสียหรือว่า มอเตอร์ มีปัญหาหรือเสื่อมสภาพอย่างนี้นะครับ เกิดจากตัวนี้ครับ สายพานครับผม ที่นี่เขาก็จะเขาหูสาเหตุแล้วก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ โดยการเอาออกเอาสายพานออกนะครับ เอาออกจังไหนดีครับบ่ยากครับผม ใส่นี่เลยครับ ไขควง ใส่ไขควงแบนครับผม เนี่ยครับ ใส่ปากแบนนะครับ งัดเข้าไปตรงนี้ครับ แงะเข้าไปเลยครับผม นี่ครับ แงะเข้าไปหมุนครับผม นี่ครับ ไม่ต้องงัดแห้งนะครับ มันจะงัดยากนิดจักหน่อยครับ เนื่องจากว่าพื้นที่มันจำกัดนะครับ มันคับแคบ นี่ครับ ออกมาแล้วครับ นี่ครับ ออกง่ายมากเลยครับผม แค่ใส่ไขควงตัวเดียวก็จบครับ อึ๊บอืม นี่ครับผม เนี่ยเราก็ไปซื้อตามเบอร์นี้เลยครับ นี่ครับ เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ แอล จี แอล จี รุ่นประมาณเท่าไหร่ก่อนประมาณหก หกจุดห้า แอล จี หกจุดห้ากิโลนะครับ ใส่สายพานเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อหยังบ่ฮู้นะครับ ภาษาอังกฤษบ่เก่งครับ อ่านบ่ออก <laughs> เฮาก็เอาเบอร์ไปเทียบครับ เอาเบอร์ไปเทียบเอาที่ร้านนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เบอร์มัน ถ้าเขาจำเบอร์บ่ได้ก็เอาตัวอย่างไปเลยครับผม มันสิมีร่องเล็กร่องใหญ่อยู่ครับ เนี่ยครับ โอเคครับ เดี๋ยว เราก็จะทำการเปลี่ยนครับผม นี่ครับ นี่คือสายพานเส้นใหม่ที่ บ่าวดำได้ไปซื้อมานะครับ เบอร์ยี่สิบเอ็ดเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ เบอร์เดียวกัน ความยาวเท่ากันนะครับ แต่ว่ามันจะบ่ยืดนะครับ เนี่ยครับ หน้าก็จะกว้างนะครับ สังเกตความแตกต่างนะครับ ใส่ตัวนี้คือตัวที่ใส่งานแล้วนะครับ มันจะ ทั้งขางมันจะสึกนะครับ มันจะลื่นแล้วเนี่ยครับ สาเหตุที่มันบ่มีกำลังเนื่องจากสายพานมันบ่เกาะกับมอลเล่แล้วนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้คือหนามยังเต็มอยู่ยังกว้างอยู่ครับ โอเคครับเราได้เบอร์ที่ต้องการแล้วเราก็มาทำการใส่กันเลยครับผม วิธีการใส่ก็ใส่โมเล่ถังก่อนนะครับ ยัดเข้าไปเลยครับ ตอนใส่ก็ระวังมือหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเหล็กพวกนี้มีแต่คมๆทั้งนั้นนะครับ ผมนี่ได้หลายแผลแล้วครับ เนื่องจาก แกะเครื่องซักผ้าครับ นี่ครับเอาไปเข้าไปลองเดิมครับผม ใส่ตัวข้างหลังก่อนนะครับ นี่ครับ ใส่ให้เขาลองเดิม โอเคครับ ลองข้างหลังเขาแล้วนะครับ เอาก็มาใส่ร่องหนาครับผม ไขควงแบนเหมือนเดิมครับ ยัดเข้าไปในร่องครับผม นะครับ ไปเลยครับ ปึ๊บ เข้าไปแล้วเขาก็เอาออกครับ แล้วก็หมุนครับ หมุนโมเล่ไปเลย ปึ๊บ นี่ ตึงเป๊ะครับพี่น้อง บ่หมุนแล้วครับบัดนี้นะแน่นตึกเลยบัดนี้ นี่ครับโอ้โหได้จังไดว่ามันแน่นครับ นี่ครับ ผมเอามือข้างซ้ายนี่จับโมเล่ถังไว้นะครับ แล้วก็หมุนที่โมเล่มอเตอร์นะครับ บ่ไปเลยครับ แน่นมากเลยครับ มาถึงขั้นตอนการประกอบ ฝาถังกันแล้วครับ ข้างล่างนะครับ โอเคครับ มันจะมีเดือยอยู่นี่นะครับ สังเกตดีๆครับ ตัวเดือยนี่จะอยู่ข้างหลังนี่นะครับ ถ้ากระสอดเข้าไปเลยครับ มันมีล็อกอยู่นะครับ เนี่ย เนี่ยล็อกข้างล่างข้างบนนะครับ ถ้ากระสอดเข้าไปเลยครับผม สอดเข้าไปตามล็อกมันเนี่ยครับ เลื่อนเข้าไปเลยครับ มันจะเข้าล็อกนะครับ เนี่ยครับ เข้าแล้วครับ เนี่ยครับ บ่ออกแล้วครับ เนี่ยมันจะ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ มันจะมีเดือยเกาะอยู่นี่ครับ ให้มันถึงเดือยนี่ครับ โอเคครับ ตัวนี้มันเกาะแล้วครับผม เดี๋ยวจะขออนุญาตตั้งเครื่องซักผ้าแล้วก็ประกอบฝาข้างหลังนะครับผม ตอนนี้เราก็ทำการ เปลี่ยนสายพานเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่ทำการทดสอบนะครับผม อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบกันเลยครับ ว่าเราเมื่อเราเปลี่ยนสายพานไปแล้ว ถัง ซักจะมีกำลังขึ้นบ่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคตั้งซักเหมือนเดิมนะครับ อ่าในในตอนต้นคลิปนะครับ ผมจะทำการจับ อ่าจับถังถังซักนี่นะครับ จับไว้ นะครับ แล้วก็มอเตอร์ก็ยังทำงานอยู่ แต่ว่าถังซักนี่ บ่สามารถสู่แห้งมือผมได้นะครับ แต่ตอนนี้คือทำการเปลี่ยนสายพานไปเรียบร้อยแล้วเราจะมาทดสอบนะครับ ว่าผมสิจับอยู่ อ่า ขอแนะนำนิดนึงนะครับ ท่านผู้ชมอย่าไปทำตาม หรือลอกเลียนแบบนะครับ อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ เนื่องจากว่าถังปั่นนี้มันมี การหมุนที่แรงพอสมควรนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยครับผม ตอนนี้ผมเปิดฝาถังแต่ว่าใส่แม่เหล็กติดอยู่นะครับ เพื่อให้มันทำงานนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะมาจับครับ โอ้โหนะครับ แห้งครับพี่น้องจับอยู่ โอ้ จับอยู่นะครับ แห้งอยู่ครับพี่น้องคุณ จับอยู่นะครับ อือหือ แรงมากครับพี่น้อง โอเคครับ ถือว่าการแก้ไข เครื่องซักผ้าถังซักบ่มีกำลังมือนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จครับพี่น้อง ลองให้ ท่านผู้ชมลองไป ปรับเปลี่ยนแก้ไขลองเอาไปซ่อมแซม ด้วยตนเองลองเบิ่งนะครับ ถือว่าเป็นทริคที่ดีจากช่องตั้มพาเลาะนะครับผม อ่าโอเคครับ คลิปนี้ก็ถือว่าการซ่อมแซมเปลี่ยนสายพาน เพื่อที่จะให้ถังซักมีกำลังนะครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จครับ มีกำลังขึ้นครับ เพราะว่า สายพานมันบ่มีช่วงฟรีนะครับ มันตึงแล้วนะครับ โอเคครับผม อ่า ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวตั้มเด้อครับพี่น้อง อย่าลืมกด แจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดสาระดีๆ และก็เทคนิคการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยตนเองนะครับผม เจอเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ